มาดูเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะเมื่อวานนี้แถวแถวนนทบุรีใกล้ๆกรุงเทพนี่แหละค่ะต้องบอกว่ารถติดอย่างหนักคุณกายก็เป็นหนึ่งในนั้น
โอ้แล้วถ่ายคลิปเหตุการณ์ไว้ด้วยตอนนั้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อวานนี้เสร็จงานจากช่องเจ็ดแล้วก็ขับรถถนนงามวงวานขาออกมุ่งหน้าแยกแครายหน้าห้างเดอะมอลล์งามวงวานปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุชนวินาศสันตโรเลยครับ
ค่ะ ค่ะ มีรถเสียหายถึงแปดคันเลยทีเดียวนะคะไปดูภาพกันคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวนะเราไม่รู้อยู่เลยนะว่าเราขับรถอยู่แล้วก็จู่ๆก็จะมีรถคันไหนเบรกแตกบ้าง อย่างนี้เป็นรถบรรทุกขนส่งสินค้าเบรกแตกค่ะคนขับเนี่ยบังคับไม่อยู่เลยชนวินาศสันตโรค่ะก็ทำให้มีทั้งรถเก๋งรถกระบะที่ถูกชนเนี่ยพลิกตะแคงได้รับความเสียหายทั้งหมดรวมแปดคันค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณเชิงสะพานข้ามแยกพงเพชรฝั่งขาออกถนนงามวงวานหน้าห้างใหญ่แถวๆนั้นนะคะก็ทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บไปสี่คนกู้ภัยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงค่ะก็ทำให้ตอนนั้นเนี่ยรถติดสะสมยาวเป็นร้อยเมตรเลยทีเดียวตำรวจจราจรต้องนำรถยกเนี่ยมายกรถเก๋งแล้วก็รถกระบะที่ถูกชนเสียหายออกจากพื้นที่เกิดเหตุส่วนรถบรรทุกต้นเหตุคุณผู้ชมคะก็ขับไปจอดริมถนนสภาพด้านหน้าเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึง พังยับเลยทีเดียวค่ะ
อีกเหตุการณ์ยังอยู่ที่นนทบุรีเหมือนกันครับไปดูภาพนาทีเกิดเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมสังเกตดูนะครับเป็นรถเมล์ปรับอากาศครับ กลับรถครับเนี่ยจังหวะนี้กลับรถอยู่แล้วระหว่างนั้นก็มีรถเมล์คันหนึ่งขับมาเหมือนพยายามจะหลบอะครับแล้วเบี่ยงออกซ้ายเข้าข้างทางชนกับอู่รถแท็กซี่จุดนี้เลยครับนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับกับรถโดยสารประจำทางสายหนึ่งหกหกที่วิ่งตามหลังมาด้วยความเร็วคือเห็นรถเมล์คันข้างหน้าเนี่ยกำลังเลี้ยวกลับรถใช่ไหมรถอีกคันหนึ่งที่ขับตามมาเนี่ยหักหลบไม่ทันครับพยายามหักหลบออกซ้ายเบี่ยงออกซ้ายพุ่งชนเข้ากับอู่รถแท็กซี่ที่อยู่ริมทางอย่างแรงแล้วรถแท็กซี่ที่จอดอยู่เสียหายไปหลายคันเลยนะครับรวมถึงโครงหลังคาเหล็กของอู่รถแท็กซี่และโครงหลังคาของร้านรักษาสัตว์เสียหายไปด้วยครับ
อืมช่วงนี้เนี่ยฝนตกบ่อยต้องระมัดระวังกันหน่อยนะคะเรื่องของการขับรถขับลาเพราะว่าถนนก็ลื่น
ครับ
ดูสภาพรถได้ตรวจเช็คให้ดีนะคะ
อืมนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ